เอานมไหมลูกนม โอ้โหได้นมมาทิ้งอันนี้เลยเว้ย
จวบเลยแต่เนี่ยโอ้โห
อันนี้เอานมแล้วเว้ยคราวนี้
ตั้งท่าเต็มที่แล้ว
วันจอเป็นนักมวย
นะ นั่งดีๆนะลูกนะตกนะลูกเอ้ย น่าจริงกระโดดกัดลิงเนนที่เอา นั่นจับไข่ดิ
งอก
มองหน้าแล้ว แยกเขี้ยวแล้วเว้ยเห็นเนนไม่ได้ไหม โอ้ยหกเลยหก มันหก
<laughs> อย่านะ
กินไปลูกกินไป
ไข่ใหญ่
อย่านะ
มองเนนแล้วแยกเขี้ยวใส่เนนแล้วระวังนะกระโดดวิ่งตามเลยนะเนี่ย โอ้ยหกลูกหก
ไล่มาไล่กลับไม่ถูก เอาคนนั้นเมื่อวานเขาห้าม หมูเด้ง
หยอกเล่นลูกมันเล่นด้วยนะปล่อยมันเล่นด้วย
เราสุกวิ่งหยอกเด็ก
เอาไปรองเท้าหลุดมือนี่เรียบร้อยอ่ะ
ยังไงจ๋อ ยิ้มไหมยัง
จอไม่เห็นจอคงไม่เห็น
กินสบายสบาย โอ้โห
โอ้ โหหมดเลย
อิ่มแล้วเหรอลูกฮะ อิ่มแล้วว่ะมาได้นะตังปูนึงจ๋อ
ไอ้จ้องปูเล็ก
เป็นทำไม
เฮ้ย
ชอบจังเลยหน่อไม้ต้มคุณโยมเป็นหน่อไม้ต้มนะ
เพื่อน พอกินพอหิวจะเป็นนักมวย
ก็เด่นไม่ได้
จะมองหาเนนนี่แยกเขี้ยวเลย พร้อมจะบวกเลยอ่ะ
เมื่อวานจอพร้อมบวก
แสดงว่าเนนไปแกล้งมันหรือเปล่า
เมื่อวานผมเดินอยู่แล้วไอ้จอทำอย่างเงี้ยจะต่อยอย่างเงี้ย
ป้าไปกวดลานวัดนะลูกนะ
ใช่ผมจะเอาส้มให้จอแต่ส้มหลุดมือแล้วไม่โดนหัวจอ เรียบร้อยเลยจอที เบอร์
เช้านี้ลงมาก็ได้มากินเลย กัดเอากัดเอาเลยวะ กินแซ่บๆเอาลูกอย่าไปแกล้งมันลูกเดี๋ยวมันจะไล่กัด สุดท้ายเจ้าทิงคุณโยมเจ้าทิงได้อานิสงส์นะ
เดี๋ยวยิ้มยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
เจ้าทิงกินนมต่อจากจ๋อเลย คือแซ่บๆลิงอ้วนเลย มีการคายจากหมาเลยนะไข่ด้วย แซ่บๆเริ่มอิ่มแล้วเริ่มอิ่มก็เริ่มจะ
ตัวอ้วนไล่โคตรเร็วอ่ะ
กินแบบ กินแต่อ่อนๆแล้วคราวนี้
จ๋ออ้วนแต่เล่นว่าอย่างเร็วอ่ะ คู
แซ่บๆ อ่ะไล่เนนเลยดิไปไล่เนนเลยเอาเลย อิ่มแล้วไล่เลย <laughs> แล้วเว้ยอิ่มแล้ว มันอิ่มแล้วหลวงตาพอแล้ว พอแล้วพอแล้วไว้ค่อยทีหลัง ครับ ฝรั่งก็ไม่เอานะมันสงสัยไม่ชอบ
กล้วยที่โยมย่าเขาถวายไปไหนหมดอ่ะ
กิน จะให้ไม่เอา ลองชิมดูสิลูกลองชิมดูสิ
ใจนะ
ลองชิมมันแซ่บมาก
ฝรั่งฝรั่ง
ลอง
โอ้ดูนั่งดูยกขาขึ้นดูโอ้ย
แซ่บหลายแซ่บหลาย
ได้กินฝรั่งคนเดียว
มันก็ไม่ค่อยอร่อยนะแต่เราชิมสักหน่อย
กินได้ป่ะ รู้สึกว่าจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ฝรั่งฝรั่ง
หวาน
เดี๋ยวนั่งดู จะขอ
วัยรุ่น จ๋อวัยรุ่นนักเลงขาสั่น อิ่มแล้วอ่ะไม่อยากกินต่อแล้ว มดไต่
เริ่มอิ่มแล้ว
ดูนี่น่าเบื่อ สาวไม่รัก สาวไม่รัก จ๋อเศร้าสาวไม่รักหรอ
กัดเข้าหรือเปล่าฮะ
ไข่หย่อนเลยอ่ะ
นะเขาไม่ค่อยชอบกิน น่าจะอิ่มด้วยแหละนะ ก็เป็นอย่างเดียวนะ
มาดิพร้อมบวก
อิ่มละ สบายตัวละคราวนี้ บาย <laughs> สบายใจแล้วอิ่มละนะ วันนี้นอนที่บนนี้นะโยมนะ เห็นอาหารแล้ววิ่งลงมาเลย ลงมาเร็วมาก อิ่มแล้วก็ง่วงแต่โอ้เองเนี่ย <laughs> นะอิ่มแล้วก็ง่วงแล้วก็โยม หาหมอนให้จ๋อหน่อยแล้ว <laughs> ไปช่วยพระกวาดลานวัดแล้วนะ ตากวาดลานวัดเนี่ย จ๋อจ๋อบายบายลูก